คุณกรรณิกาณ์ หนูสอน หัวหน้าสถานีอนามัยตำบลคลองตาลอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐยังเป็นคติที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ผู้คนในชนบทที่ห่างไกลความเจริญต้องพึ่งตนเองอยู่มากเมื่อดิฉันทำงานด้านสาธารณสุขดิฉันคิดเสมอว่า ดิฉันต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เล่าเรียนมารับใช้สังคมอย่างเต็มที่ นอกเหนือจากการรักษาผู้เจ็บป่วย ดิฉันและเพื่อนได้นำโครงการสาธารณสุขชุมชน ให้ความรู้เรื่องสุขภาพและการป้องกันโรค และที่สำคัญการออกกำลังกายดิฉันเน้นไปที่ผู้สูงอายุ อย่างที่สถานีอนามัยตำบลคลองตาล ในตอนเย็นจะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่มาออกกำลังกายกัน ซึ่งดิฉันคิดว่าไม่เพียงร่างกายที่แข็งแรงพวกเขายังได้ผลทางจิตใจด้วย พาพวกเขามาเข้ากลุ่มกันอบรมการนวดคลายกล้ามเนื้อรักษาและดูแลตัวเอง ผู้สูงอายุเหล่านี้ก็จะมีพลานามัยที่ดีไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคม ดิฉันเชื่อเรื่องชุมชนเข้มแข็งพวกเราทุกคนต้องร่วมมือช่วยกันค่ะ
คนดีของแผ่นดิน